ช่วงจารึกแผ่นดิน สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย PEA ชวนพนักงานลูกจ้างทั่วประเทศร่วมฉีดวัคซีนเพื่อชาติ จากการระบาดของเชื้อโควิด -19 ระลอก 3 ยังคงทวีความรุนแรงจากหลากหลายคลัสเตอร์ ทุบสถิติผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียชีวิตแบบรายวัน ขณะที่ภาคธุรกิจทั้งรายเล็กรายใหญ่ต้องหยุดกิจการชั่วคราว เลิกจ้าง สูญเสียรายได้ ภาคเศรษฐกิจได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างหลังมีการระดมฉีดวัคซีนให้ครบโดสตามเป้าหมายเพื่อครอบคลุม 70% ของประชากร มาตรการด้านวัคซีนจึงเป็นมาตรการเชิงรุกที่รัฐบาลทุกประเทศจะต้องเร่งเจรจากับบริษัทผู้ผลิตวัคซีนซึ่งมีหลากหลายยี่ห้อเพื่อมาหยุดยั้งวิกฤตครั้งนี้ให้ได้ สำหรับประเทศไทยเริ่มให้ลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนทั่วประเทศผ่านแอปพลิเคชัน Line Official หมอพร้อมตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยรัฐบาลเร่งจัดหาวัคซีนให้มากกว่า 150 ล้านโดสให้เพียงพอกับประชาชนทุกคนพร้อมรณรงค์ให้การฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติโดยยืนยันวัคซีนทุกชนิดมีประสิทธิภาพและช่วยป้องกันไม่ให้เสียชีวิตจึงขอความร่วมมือประชาชนเข้ารับวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ขอเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการลดการแพร่กระจายเชื้อโดยเชิญชวนพนักงานและลูกจ้างทั่วประเทศเข้ารับการฉีดวัคซีนตามหน่วยบริการต่างๆที่รัฐบาลได้จัดเตรียมไว้ การจะฟื้นประเทศจากวิกฤตโควิด -19 จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากคนไทยทุกคนโดยหนึ่งสิทธิ์การจองลงทะเบียนฉีดวัคซีนจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันและหยุดการระบาดของโรคให้กับทุกคนในสังคมได้ทำให้ประเทศไทยสามารถก้าวพ้นวิกฤตนี้ได้โดยเร็ว จุรินทร์เริ่มแล้วต่อสายป่านให้ร้านอาหารทั่วประเทศจัดแมทชิ่งเงินกู้ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าโครงการจับคู่กู้เงินเกิดขึ้นเพราะกระทรวงพาณิชย์อยากเห็นธุรกิจบริการมีคนช่วยทำหน้าที่เจ้าภาพเฉพาะกิจช่วยดูแลสำหรับภาคบริการคือภาคร้านอาหารวันนี้ถือว่าเป็นการต่อสายป่านให้กับร้านอาหารที่ส่วนหนึ่งอยากให้ภาครัฐเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องเงินทุนหรือผ่อนปรนภาระหนี้สินที่มีอยู่รวมทั้งหาแหล่งเงินกู้โครงการจับคู่กู้เงินสถาบันการเงินกับร้านอาหารโดยเชิญสถาบันการเงิน 5 แห่งมาทำหน้าที่ปล่อยกู้โดยเฉพาะโดยผ่อนปรนให้มากที่สุดประกอบด้วยบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ธนาคารกรุงไทยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและธนาคารออมสิน ครูกัลยามั่นใจ ชลกรไปได้ไกลใช้ได้จริง ดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริเน้นย้ำถึงความสำคัญของหลักสูตรชลกรซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารจัดการน้ำในระดับสากลทั้งในประเทศและต่างประเทศมาร่วมพัฒนาหลักสูตรให้มีความทันสมัยนำไปใช้ได้จริงการเรียนเกษตรจะไม่จนอีกต่อไปเพราะต่อจากนี้เป็นเกษตรสมัยใหม่ผู้เรียนจะมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเสริมไปด้วยเกษตรจะช่วยให้ประเทศก้าวข้ามวิกฤตทุกอย่างได้ ภายหลังจากที่คุณธเนศ ธนิศรีจากสถาบันองค์กรน้ำใต้ดินอเมริกาหรือ AGS ได้เข้าพบคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชเพื่อหารือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการน้ำในโอกาสเดินทางมาเยือนไทยคุณธเนศได้พูดถึงความร่วมมือของ AGS ในฐานะผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐอเมริกาที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรชลกรการแก้ปัญหาน้ำของไทยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีแต่จำเป็นต้องนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการบริหารจัดการน้ำที่ทางสหรัฐอเมริกามีพร้อมอยู่แล้วเข้ามาปรับใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น